สลามมาเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำตำถั่วนะคะ สไตล์แม่ย่าค่ะ ง่ายๆ ของอยู่ในครัวของเรานะคะ วัตถุดิบก็มีนี่นะคะ นี่ก็คือถั่วที่แม่ย่าเอาไปหั่นแล้วนะคะ เสร็จแล้วนี่ก็คือมะเขือเทศนะคะ นี่คือน้ำน้ำปลาร้านะคะ ขอโทษทีนะคะ เสียงดังน้ำปลาร้า นี่ก็คือน้ำพริกนะคะ นี่คือพริกป่นของเรานะคะ นี่คือน้ำตาลนะคะ ทุกอย่างแม่ย่าเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำกัน มีมะนาวเนาะ โอเคนะคะ นี่นะคะ แม่ย่าตำกระเทียมไปนะคะ หนึ่งกลีบ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกป่นลงไปเนาะ นี่ค่ะ ชอบเผ็ดแล้วก็ใส่เยอะ แม่ย่าก็จะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ นี่แล้วแม่ย่าก็จะเอาถั่วลงไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ของอยู่ในครัวง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ชอบเผ็ดแล้วก็ใส่พริก ใส่เครื่องปรุงที่เราชอบนะคะ ไม่ชอบไม่ชอบน้ำตาลเนาะ เราก็ใส่ผงนัวอะไรก็ได้ที่แบบเราชอบนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ แม่ย่าใช้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เพราะว่ากินคนเดียวเนาะ โอ้ขอประทานอภัย ขอประทานอภัยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วสุดท้ายเราก็จะใส่น้ำปลาร้าของเรานะคะ นี่แม่ย่าใส่เยอะเลยนะคะ เราก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะ นี่ค่ะ บีบมะนาวลงไป แม่ย่าจะใส่ไปซีกหนึ่งให้มันหอมเนาะ แม่พอดีแม่ย่าไปได้มะนาวมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ มะนาวเหมือนบ้านเรานะคะ เนี่ย แล้วเราก็จะชิมนะคะ ชิมรสที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วเราก็เสิร์ฟได้เลยนะคะนี่ค่ะ ประทานอภัยนะคะ แม่ย่าก็จะเทลงไปเลยนะคะ นี่ก็คือตำถั่วของเรา รูปลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆ ค่ะ เสร็จแล้วแม่ย่าก็จะเอา นี่ค่ะ ขนมปังที่เราทอดแล้วนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมี งานะคะ จะมีงาเป็นแผ่น อันนี้ นี่ค่ะ มันเป็นแผ่นใหญ่เนาะ แม่ย่าก็จะบีบีเอา นี่ค่ะ เสร็จแล้วแม่ย่าก็จะใส่ เรดิชนะคะ ใครจะกินแบบไหนก็เอาไปเลย นี่ค่ะ นี่ก็คือ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือ ตำถั่วแม่ย่านะคะ อยู่ไหนก็อร่อยได้ นี่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมแม่ย่า กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ